ตัวนี้ Microsoft Excel ของเรานะครับเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับเราจะเปลี่ยนจากตัวเลขอารบิกเป็นตัวเลขไทยนะครับก็มาที่มุมมองนะครับแล้วก็มาที่ Macro ครับแล้วก็เป็น Arabic to Thai เรียกใช้เห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวไทยได้เลยนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น จาก ตัวเลขไทยเป็นอารบิกก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Thai to Arabic ได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะทำการเปลี่ยนจากตัวเลขไทยเป็นอารบิกทันทีนะครับทั้งเซลล์นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 1MinuteToKnow 1นาทีรู้เรื่องนะครับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง การเปลี่ยนตัวเลข จากอาราบิกเป็นไทยในโปรแกรมของ Microsoft Excel อย่างง่ายแค่คลิกเดียวจบไปดูเลยครับอันดับแรกให้ทำการเปิด Microsoft Excel ขึ้นมาครับ นะครับแล้วไปที่มุมมองนะครับแล้วก็ไปที่ Macro นะครับ ทำการตั้งชื่อนะครับ อะไรก็ได้นะครับให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วทำการคลิกสร้างครับ เสร็จแล้วปั๊บให้ลบให้ครอบดำนะครับแล้วก็ลบทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ให้ไปนำสคริปต์ที่ไว้ใต้ลิงก์นะครับที่ ได้แปะไว้ที่ใต้ลิงก์นะครับโดยทำการ Copy สคริปต์ คลิกขวาวางนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับให้ทำการออกจาก Excel เลยนะครับตัวนี้ Microsoft Excel ของเรานะครับเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับเราจะเปลี่ยนจากตัวเลขอารบิกเป็นตัวเลขไทยนะครับก็มาที่มุมมองนะครับแล้วก็มาที่ Macro ครับแล้วก็เป็น Arabic to Thai เรียกใช้ เห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวไทยได้เลยนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น จาก ตัวเลขไทยเป็นอารบิกก็สามารถใช้ฟังก์ชัน Thai to Arabic ได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะทำการเปลี่ยนจากตัวเลขไทยเป็นอารบิกทันทีนะครับทั้งเซลล์นะครับก็สามารถที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะมากมายนะครับผม เสร็จแล้วครับถ้าชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งถูกใจด้วยนะครับ